สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ หลังจากนะครับวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ โอ๊ตได้ทำการต้อนรับพี่เอเชียสยามจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ บินตรงมาจากญี่ปุ่นเพื่อที่จะเฉลิมฉลองนะครับ Congratulations for her daughter นะครับ ก็ ลูกสาวของพี่เอเชียสยามนะครับ ได้มา รับปริญญานะครับของปีนี้นะครับที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโอ๊ตก็ให้การต้อนรับนะครับ แล้วก็ได้ไป ร้านขัวเหล็กด้วยนะครับ ได้ enjoy กันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับโอก็นะครับมีเพื่อนสาวนะครับ นัดมาทานอาหารที่ ร้านแห่งหนึ่งขึ้นชื่อนะครับ เป็นร้านอาหารมังสวิรัตินะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ชื่อร้าน Goodsouls นะครับ ซึ่งเดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ ซึ่งร้านอาหารมังสวิรัติเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้จำกัดว่าคนที่จะต้องนับถือหรือว่ากินเจเท่านั้นนะครับ ก็ เป็นทั้ง ฝรั่งชาวต่างชาตินะครับ ที่ งดอาหารประเภทเนื้อนะครับ เนื้อสัตว์ทุกชนิดนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่โดดเด่น นะครับ ซึ่งเป็น แล้วก็ผัก และผลไม้ทุกอย่างก็จะเน้นสุขภาพเป็นการออร์แกนิกเนาะ ร้านนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่เยื้องๆกับวัดดับภัยนะครับ นะวัดดับภัยนี่ก็เป็นวัด มาทางฝากฝั่งนู้นนะครับ เริ่มจากถนนคนเดินเนาะตรงนั้นนะครับ ด้านหน้าที่จะเห็นอยู่ก็ ที่เป็นสามแยกมุมเมืองก็จะเป็น วัด พระสิงห์นะครับ เป็นวัดที่โอ๊ตเจอลุงพลนะครับ ครั้งแรกในชีวิตที่วัดนั้นนะครับ วัดพระสิงห์นะครับ วัดประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีมะโรงนะครับ หรือว่าปีงูใหญ่ นั่นเองนะครับ หรือว่าปีพญานาคเนาะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตรงมาจากทางนั้นแล้วก็ถนนนี้นะครับ หรือว่าจะเข้าจากซอยนี้มานะครับ ก็อยู่ที่ หลังนะครับอยู่ในซอยโรงเรียนยุพราชนะครับ ซึ่งโรงเรียนยุพราชจะอยู่ใจกลางเมืองหรือว่าสะดือเมืองที่หลังสามกษัตริย์เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาเดินมาเนาะจริงๆรถแว้นมานะคะ แต่ว่าก็ จากให้เห็นนะครับภาพบรรยากาศของถนนนะครับ แล้วก็ยามราตรีของจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถวันเวมาทางคูเมืองได้ด้วย ทางนี้ก็มาทาง ในมุม แจ่งได้นะครับ ก็มาได้หลายทางนะครับ For international peoples, you would like to take a vegetarians or the vegans people can come to this restaurant. It's so popular. So many customers like to come here. They like to eat vegetarians. So I would bring you to come here. And also there are delivery by Food Panda or Grab Foods. They decorate very nice style with cactus นะครับก็จะมีการตกแต่งร้านแบบมีต้นแคคตัส แล้วก็มีเมนูต่างๆ ซึ่งโอก็หยิบมานะครับ เมนูทั้งหมดทั้งมวลนะครับมาดูเมนูกันก่อนนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ละร้านถ้าก่อนจะเข้าไปข้างในก็จะมีการเช็คนะครับ ในอุณหภูมินะครับ แต่ว่าเมนูอาหารทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็จะเป็น vegetarian หรือว่าอาหารมังสวิรัติทั้งหมดนะครับ งดเนื้อสัตว์นะครับ เมนูเด่นๆที่นี่ก็มีหลากหลายอย่างนะครับ แต่ว่าเมนูทุกๆอย่างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าเน้นลูกค้าชาวต่างชาตินะครับซึ่งโอก็จะมาดูเมนูแต่ว่าสำหรับFC นะครับของคนไทยเองก็มาได้นะครับ เราก็สามารถดูจากรูปภาพได้นะครับ หรือว่าจะสั่งอาหารตามที่เราชื่นชอบได้นะครับ เมนูก็มีมากมายนะครับ แต่ว่าตัวโอ๊ตเองนะครับ สั่งเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าแปลกนะครับเพราะว่าไม่ได้กินแบบปกติอยู่แล้วนะครับ เป็นPenny's World นะครับ <laughs> อาจจะ pronoun ไม่ถูกนะครับ อาจจะ pronoun หรือว่าสะกดไม่ถูกนะครับ อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างเนาะเพราะว่าสำเนียงก็ยังไม่เป๊ะนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็เป็นอาหารเมนูแปลกๆต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ appetizer นะครับ เป็นอาหารกินเล่น appetizer นะครับ appetizer ก็เป็นอาหารรองท้องนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเมนูในแฮมเบอร์เกอร์ ในส่วนของสลัดสเต็กนะครับ ตอนแรกโอ๊ตจะสั่งในแนวของสเต็กนะครับ แต่ว่าเป็นสเต็กแบบปลอมๆเนาะเป็นแบบเหมือนเนื้อนะครับ <laughs> ความหมายก็คือเป็นใช้เห็ดนะครับทำเป็นลักษณะเป็นเนื้อนะครับ ตัวนี้ตอนแรกโอ๊ตจะสั่งอันนี้แต่ว่าโอ๊ตคิดว่าไม่อยากไม่ชอบแซนด์วิชเท่าไหร่นักนะครับ ก็เลยสั่งเป็นตัวของมักคล้ายๆแมกกาโรนีนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนประมาณแบบปาปริก้าครับเหมือนขนมปาปริก้า แต่ว่าเป็นรสนุ่มๆนะครับ ก็เป็นผัดรวมกับผักนะครับ ซึ่งก็เมนูนี้โอก็ไม่ได้กินเป็นประจำนะครับ ก็เลยชอบเมนูนี้นะครับก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ vegetarian ล้วนๆเลยนะครับ เป็นอาหารมังสวิรัติล้วนๆเหมาะกับคนที่ทานอาหารเจด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกขนมเค้กนะครับ ซึ่งเน้นไปเป็นทางช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลต เป็นอาหารแบบเป็นขนมแบบผู้ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ตกแต่ง decorate เป็นแบบน่ารักนะครับ modern style นะครับ ราคานั้นอาจจะไม่ต้องถามนะครับ <laughs> เพราะว่าเพื่อนเลี้ยงนะครับ วันนี้เพื่อนเลี้ยงนะครับ ก็จะมีเป็นเห็นไหมครับ ก็จะเป็นออกแนวแบบ coffee เป็นออกแนวแบบ hot coffee นะครับ ก็จะเป็นเมนูแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ เมนูแบบคนที่คอแข็งในส่วนของ กาแฟและช็อกโกแลตอ๋อร้านนี้เขาเน้น coffee and chocolate นี่เอง รู้แล้วล่ะว่าจะสั่งเมนูเครื่องดื่มอะไรนะครับ ก็จะมีนะครับ ร้านก็จะมีเป็นชาวต่างชาตินะครับ ส่วนมากนะครับ So then I would like to speak English a little bit <laughs> นะครับ ก็อันนี้เขาก็จะมีป้ายบอกนะครับ ก่อนเข้าร้านบอกว่า วันปิดนะครับ อ๋อวันที่ 19เขาจะปิดทั้งวันเลยนะครับ ส่วนวันที่ 20 ก็จะปิด จะเปิด หลังเที่ยงวันเนาะ อ่ะเราไปเดินดูข้างในกันบ้างนะครับ So very exciting to see that. So they have the dessert. ก็จะมีแบบเป็นพวก dessert ก็คือขนมนะครับ ทานเล่นเนาะ แล้วก็ นี่ครับ น้องลูลูทำงานอยู่นะครับ ก็จะมีชั้นลอยด้วยนะครับ มี เป็นชั้นลอยแล้วก็จะมีการตกแต่ง decorate แบบเรโทรนะครับ เหมือนสไตล์วินเทจนะครับ ตกแต่งสิ่ง ทำขึ้นมาใหม่แต่ให้ดูเก่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งในแนวสไตล์ของโอ๊ตเลยที่ชอบนะชื่นชอบก็คือโอ๊ตชอบต้นไม้นะครับ ก็include ก็คือแต่งรวมนะครับ ตกแต่งได้น่ารักมากนะครับ ดูแล้วสบายหูสบายตานะครับ แล้วก็ มีลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องเสียงเบานิดนึงนะครับ ก็จะมีขนมเค้กนะครับ ในราคาอยู่ที่ประมาณชิ้นละประมาณ100กว่าบาทนะครับ100ต้นๆเนาะ110 115 130นะครับ ต่อชิ้น ชิ้นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ สมราคานะคะ เพราะว่ารสชาติ โอ้ก็เคยมาร้านนี้หนึ่งครั้งแล้ว <laughs> ตอนนั้นก็สั่งแต่เครื่องดื่มกับ ขนมเค้กหนึ่งชิ้นนะครับ สวัสดีลูลูและน้องนิว ขึ้นไปข้างบนชั้น2ได้ใช่ไหมครับ ได้ไหม ปิดอยู่
ยังไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้ใช่ไหมชั้น2ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มก่อนนะครับ เพราะว่าที่นี่จะเน้นในเรื่องของ coffee แล้วก็ช็อกโกแลตเนาะ โอก็จะมาสั่งเครื่องดื่มก่อน ชั้น2ปิดเนาะ พี่สั่งเป็นช็อกโกแลตได้อยู่ก่อน ได้อยู่เนาะ ชั้น2คือไม่ได้
ใช่ที่เขายังไม่ให้ขึ้น
โอเคได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อู้เครื่องกาแฟสวยจัง พี่เอาช็อกโกแลตอันนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ช็อกโกแลต this one นะอันนี้นะครับ
ได้ครับ
เอาอันนี้นะครับโอ๊ตสั่งเป็นอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นหน้าปกหรือว่ารอ stop ไว้ดีเนาะ ว่าอาหารโอ๊ตจะได้นานเท่าไหร่โอ๊ตก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ากลัวว่าจะนาน คือคลิปของโอ๊ตก็ จะประมาณ8นาที10นาที12นาที25นาทีนะครับ <laughs> ที่โอ๊ตเคยทำไว้เนาะ ด้วยให้สมกับการเป็นชื่อช่อง Varity นะครับ ก่อนที่โอ๊ตจะเปลี่ยนชื่อช่องที่กกอกนะครับโอ๊ตก็อยากจะทำหลายๆแนวนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อช่องแมงนะครับ รู้สึกว่าห่างเหินจากข่าวสารลุงพลเยอะเกินไปแล้วนะครับ จะไปไกลเกินไปนะครับ จะไม่เข้าพวกนะครับ จะกลายเป็นแบบว่าผ่าเหล่าเกินไปนะครับ ก็เลยจะกะว่าจะทำนะครับเป็นช่องเปลี่ยนชื่อช่องนี้เป็นช่องแมงเนาะ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าโอ๊ตจะเป็นแมงตัวไหนนะครับ กันอีกทีที่กกอกเนาะไปวัดลำถวาย 5,000 ซับนะครับเร็วๆนี้นะครับ รอการต้อนรับพี่นาทีก่อนนะครับ ช่องพี่นาทีเนาะ เป็นช่องที่ช่องใหญ่นะครับ ตอนนี้6จะ60,000 ซับแล้ว แล้วก็เป็นช่องที่ ใกล้ชิดกับลุงพลมากที่สุดนะครับณตอนนี้ เนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดเด่นของเขาก็จะมีกาแฟมีเป็นพวกอาหารแนวออร์แกนิกนะครับ Organic original แล้วมีโปรตีนด้วยนะครับ ขายโปรตีนไปด้วยหูยโปรตีนน่าใช้จังอะไรนี่ อ๋อ890 บาทเป็นได้กล่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ อ๋อ เหมือนแบบพวกออกกำลังกายเนาะเป็นโปร เป็นสโปรที่ออกกำลังกาย โอ้มีหลายอย่างนะครับ อุ้ยน่ารักจัง น่าจะอันนี้250ใน250กรัม250บาท500กรัม500บาท <laughs> กรัมละ1บาทเนาะ อ๋อ เป็นพวก ธัญพืชรวมนะครับ ไว้ทานกับนมตอนเช้านะครับ สมัยที่โอ๊ตแบบยุคก่อนนะครับโอ๊ตก็ทานอาหารเช้าแบบนี้นะครับ <laughs> เวลาเราไปโรงแรมเนาะ มันก็จะมีให้เลือกว่าจะทานอาหารอะไรดีนะครับ So very interesting to order something like this. For my life, I like to be modern style.